คุณผู้ชมสงสัยเหมือนผมบ้างไหมครับว่าดินวิทยาศาสตร์หรือว่าเจลใสๆเหล่านี้สามารถนำมาปลูกพืชได้อย่างไรครับและเจลเหล่านี้ทำมาจากอะไรสงสัยไหมครับอืม ดินวิทยาศาสตร์หรือเจลสีสวยหลากสีที่เห็นอยู่นี้จริงๆแล้วเราเรียกกันว่า hydrogel ครับเป็นสารสังเคราะห์โพลิเมอร์ที่เมื่อดูดซับน้ำเข้าไปก็จะพองตัวได้มากถึงหกร้อยเท่าของน้ำหนักตัวทีเดียวครับ ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้นิยมนำมาใช้ปลูกพืชแทนดินโดยเฉพาะพลูด่างและไม้กระถางต่างๆเพราะ hydrogel สามารถดูดซับน้ำได้ดีทำให้พืชอยู่รอดได้แม้จะไม่ได้รับน้ำเป็นเวลานานๆก็ตามครับ และเมื่อเราเติม hydrogel ลงไปในดิน hydrogel ยังช่วยอุ้มน้ำในดินให้มีความชุ่มชื้นสูงแถมยังช่วยดูดซับแร่ธาตุต่างๆทำให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ครับ จากการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี่เองแหละครับที่ทำให้เรามีเจลมหัศจรรย์เหล่านี้มาใช้ในการปลูกต้นไม้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดินนะครับและไม่ต้องกังวลว่าต้นไม้ของเราจะเหี่ยวแห้งขาดน้ำตายเวลาที่เราไม่อยู่ครับ